ชายหนุ่มคนนี้ชื่อบรูโน่ และชายหนุ่มอีกคนหนึ่งชื่อปาโปน สองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกัน หมู่บ้านอันไกลโพ้นแห่งหนึ่งท่ามกลางหุบเขาอันสวยงาม มีชายหนุ่มสองคนที่เป็นเพื่อนกันนั่นก็คือบรูโน่กับปาโปน สองคนนี้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ทุกครั้งที่เขาพูดคุยกัน เขามักจะพูดถึงความฝันและชีวิตที่ดีกว่าเดิมเสมอ ซึ่งทั้งคู่ก็มีเป้าหมายคล้ายกันนั่นก็คือ อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต และเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ เขาทั้งสองจึงไม่เคยย่อท้อและไม่เคยเกรงกลัวกับการทำงานหนัก พร้อมทั้งมองหาโอกาสดีๆให้กับตัวเองเสมอ เพื่อจะบรรลุไปถึงความฝันและเป้าหมายที่ตัวเองตั้งเอาไว้ ซึ่งทุกครั้งที่สองคนนี้ได้สนทนากัน เขามักจะพูดคุยถึงวิธีการใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้กับตัวเอง พร้อมทั้งการมองหาโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต และแล้วโอกาสนั้นก็มาถึง ซึ่งหัวหน้าหมู่บ้านมีโครงการที่จะนำน้ำบนยอดเขาลงมาใช้ประโยชน์ในหมู่บ้านของตน จึงประกาศรับจ้างคนขนส่งน้ำ ซึ่งบรูโน่กับปาโปนคงไม่ทิ้งโอกาสดีๆอย่างนี้แน่นอน จากนั้นบรูโน่กับปาโปนก็ไปสมัครงานนี้กับหัวหน้าหมู่บ้าน ซึ่งหัวหน้าหมู่บ้านก็ได้บอกกับบรูโน่และปาโปนว่า ข้าต้องการให้เจ้าสองคนเอาถังไปตักน้ำบนยอดเขาลงมากักเก็บเอาไว้ในถังใหญ่ เพื่อใช้ประโยชน์ในหมู่บ้านของเรา ซึ่งเจ้าจะได้รับค่าจ้างตามปริมาณน้ำที่เจ้าสามารถขนลงมาได้ บรูโน่กับปาโปนรู้สึกดีใจและมีความสุขมากที่ได้ทำงานนี้ หลังจากนั้นเขาทั้งสองก็นำถังน้ำเดินขึ้นไปบนยอดเขา เพื่อตักน้ำในบ่อน้ำลงมากักเก็บเอาไว้ในหมู่บ้านตั้งแต่เช้าจนค่ำ และในทุกๆเย็นหลังจากทำงานเสร็จ บรูโน่กับปาโปนก็จะได้รับเงินค่าจ้างตามปริมาณน้ำดังที่หัวหน้าหมู่บ้านได้แจ้งเอาไว้ บรูโน่รู้สึกพอใจมากกับงานที่ทำ เพราะเงินที่ได้รับเขาคิดว่าน่าจะทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงได้ และบรูโน่ก็คิดว่าถ้าถังน้ำของเขาใหญ่ขึ้น เขาก็จะตักน้ำได้มากขึ้น เมื่อตักน้ำได้มากขึ้น เขาก็จะได้เงินค่าจ้างมากขึ้นความฝันที่เขาอยากจะซื้อวัวและสร้างบ้านของเขาก็จะเป็นจริงได้เร็วขึ้น แต่ปาโปนกลับคิดตรงข้ามกับบรูโน่ด้วยความเป็นคนที่ผอมแห้งแรงน้อย จึงทำให้ปาโปนปวดร้าวไปทั้งตัวจากการขนน้ำขึ้นลงตั้งแต่เช้ายันค่ำ ปาโปนจึงมานั่งครุ่นคิดว่า จะเอาน้ำลงมาอย่างไร โดยไม่ต้องเอาถังขึ้นไปตักลงมา และเขาก็เกิดไอเดียว่าถ้าสร้างท่อส่งน้ำแล้วต่อน้ำจากบ่อน้ำบนภูเขาลงมาสู่หมู่บ้านด้านล่าง เขาก็จะไม่ต้องแบกถังน้ำหนักๆขึ้นลงขึ้นลงตั้งแต่เช้ายันค่ำให้ทรมานร่างกายอีกเลย เมื่อปาโปนคิดได้ไอเดียดีๆแบบนี้ก็รีบไปบอกกับบรูโน่ด้วยความตื่นเต้น แล้วก็ชวนบรูโน่ให้มาสร้างท่อส่งน้ำด้วยกัน แต่บรูโน่กลับไม่เห็นด้วยกับปาโปนเพราะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระเพ้อเจ้อเป็นไปไม่ได้เสียเวลาเปล่า บรูโน่บอกว่าร่างกายเขายังแข็งแรงสามารถทำงานได้ตลอดทั้งวัน ยิ่งแบกหามน้ำได้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งได้เงินมากเท่านั้นบรูโน่เชื่อว่าความฝันและเป้าหมายของเขาจะเป็นจริงได้จากการทำงานแบบนี้เพราะเมื่อเขาทำงานเสร็จเขาก็ได้รับเงินอย่างที่เขาต้องการทันทีบรูโน่จึงตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปขยันมากขึ้นใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้เงินมากขึ้น ส่วนปาโปนก็ตัดสินใจสร้างท่อส่งน้ำด้วยตัวของเขาเองปาโปนรู้ว่ามันไม่ง่ายและมันมีความยากลำบากและเสียเวลามากกว่าจะสร้างท่อส่งน้ำเสร็จแต่ไม่ว่าจะใช้เวลานานสักกี่ปีปาโปนก็ตั้งใจว่าจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ แต่ในระหว่างนั้นปาโปนก็ยังทำงานแบบเดิมอยู่เพื่อหาเงินเลี้ยงชีพแต่เขาจะใช้วันว่างและเวลาว่างมาสร้างท่อส่งน้ำตามที่เขาตั้งใจเอาไว้วันเวลาผ่านไปท่อส่งน้ำของปาโปนก็ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างอะไรมากนักแต่สำหรับบรูโน่เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้นถึงสองเท่าเขาซื้อบ้านหลังใหม่เขาซื้อวัวมาเลี้ยงตามความฝันของเขาบรูโน่ก็มีเงินเพิ่มขึ้นมากมายใช้ชีวิตสุขสบายวันเวลาว่างของเขาก็เอาแต่ดื่มเหล้าใช้เงินฟุ่มเฟือยซื้อความสุขให้กับชีวิตตัวเองไปวันๆจากนั้นก็กลับมาทำงานหนักเหมือนเดิมโดยไม่ได้คาดคิดเลยว่าสุขภาพร่างกายของตัวเองจะทรุดโทรมลงทุกวันบรูโน่ก็เริ่มเจ็บป่วยร่างกายเริ่มอ่อนแอขนน้ำได้น้อยลง จนวันหนึ่งเขาก็ไม่สามารถทำงานหนักเหมือนเดิมได้ ส่วนปาโปนที่มุ่งมั่นตั้งใจก่อสร้างท่อส่งน้ำด้วยตัวของเขาเองมาหลายปีในวันหนึ่งเขาก็สามารถก่อสร้างได้สำเร็จ และปาโปนก็ส่งน้ำจากบนเขาลงมาสู่ด้านล่างของหมู่บ้านได้ตลอดเวลาตราบที่น้ำยังมีอยู่บนยอดเขาโดยที่ไม่ต้องแบกถังน้ำหนักๆขึ้นลงเหมือนเดิมอีกต่อไป รายได้ของปาโปนก็มีมากกว่าเดิมหลายร้อยเท่ากินอิ่มนอนหลับอยู่สบายมีรายได้ไหลเข้าตลอดแม้เขาไม่ได้ทำงานตราบใดที่น้ำยังไหลผ่านท่อส่งน้ำของปาโปน ทุกท่านครับ เรื่องราวของบรูโน่และปาโปนสามารถเทียบเคียงได้กับชีวิตของคนเรา พวกเขาก็เปรียบเสมือนคนส่วนใหญ่ที่ทำงานในชีวิตเพื่อให้ได้เงินมา มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตของคนเราเพื่อเพิ่มรายได้ เราจะต้องทำงานให้หนักขึ้นและเพิ่มมากขึ้น เช่นทำงานล่วงเวลา หรือทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน การเพิ่มขนาดของถังน้ำก็เหมือนกับการได้เลื่อนตำแหน่ง เพราะต้องรับผิดชอบและทำงานมากขึ้น บรูโน่ทำงานหนักเพื่อแลกกับเงินมากเกินไป โดยไม่คิดว่าร่างกายของตัวเองวันหนึ่งจะหมดแรงและสุขภาพย่ำแย่ลง ด้วยอายุที่มากขึ้นนั่นเอง แต่ปาโปนกลับคิดได้ว่าเราควรทำงานหนักๆ แลกกับความคิดที่จะทำท่อส่งน้ำ หรือทำอะไรสักอย่างเพื่อส่งผลทางการเงินและความสบายในระยะยาว เพราะเขารู้ดีว่าด้วยอายุของเขาคงไม่อาจทำงานแลกเงินไปได้ตลอดชีวิต เราไม่ควรใช้เวลาทั้งหมดที่มีมาแลกกับเงินจำนวนจำกัด